สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆวันนี้ก็ได้พระมาน้อยเลยนะคะได้ เหมาตามบ้านมาเลยนะคะพี่ๆวันนี้ได้น้อยมากๆเลยนะเลยอยากจะมาแบ่งปันพวกพี่นะคะ คลิปนี้ก็ปล่อยราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะเบอร์โทรสายตรงนะคะ 0886725521 นะคะพี่ๆ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะพี่ๆมารายการที่2นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆวัดบ้านจานนะเป็นเนื้อทองแดงนะคะหลังหนุมานนะคะพี่ๆรุ่นแรกเลยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆโค้ดคมๆแบบนี้เลยนะ โค้ดคมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะองค์นี้ปล่อยราคา900 บาทนะคะพี่ๆราคา900 บาทนะ นี่เลยนะคะส่องให้ดูกันชัดๆเลยนะเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ พี่ๆคนไหนชอบสะสมเหรียญนะคะนี่เลยนะเหรียญเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่2เลยนะคะ มารายการที่3เลยนะคะรายการที่3เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองผสมนะคะองค์นี้เก่ามากๆเลยนะ สวยมากๆด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900 บาทนะคะพี่ๆราคา900 บาทนะ นี่เลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ ส่องให้เห็นเนื้อกันชัดๆเลยนะ นี่นะคะพี่ๆองค์นี้ราคา900นะคะ ต่อไปมารายการที่4เลยนะ มารายการที่4นะคะรายการที่4เป็นขุนแผนนะคะพี่ๆพระขุนแผนเนื้อดินนะของหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆดินเดิมๆแห้งๆสวยๆเลยนะคะมีค่าปลาขึ้นทั่วองค์ด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ องค์นี้ปล่อยราคา900 บาทนะคะพี่ๆราคา900 บาทนะ ราคาจะอยู่แค่นี้นะคะพี่ๆจะไม่ไปไหนเลยนะ อยู่ที่800 900 1,100 1,200อย่างนี้นะคะพี่ๆแล้วแต่องค์เลยนะ นี่เลยนะคะราคา900 บาทเลยนะ ไม่แพงเลยนะคะพี่ๆไม่แพงเลยนะ นี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่5เลยนะคะ มารายการที่5เลยนะรายการที่5เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองผสมนะคะพี่ๆองค์นี้แกะทองสวยเก่าๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะ นี่เลยนะคะ องค์นี้เอาไป800 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้เอาไป800 บาทนะ นี่เลยนะคะ องค์นี้เอาไป800 บาทนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่สวยๆเลยนะคะ องค์นี้สวยๆเลยนะ 800 บาทเลยนะคะ องค์นี้นะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่6เลยนะคะ มารายการที่6เลยนะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พินต้อใหญ่นะคะ พี่ๆของหลวงพ่อทับวัดอนงนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เก่าๆสวยๆเลยนะ องค์นี้เอาไป800 บาทนะคะ พี่ๆ800 บาทนะ นี่เลยนะคะ800 บาทนะคะ พี่ๆ800นะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่เลยนะคะ พี่ๆพระปิดตาสวยๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่7เลยนะคะ มารายการที่7เลยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดตาลราชบุรีนะคะ พี่ๆ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ องค์นี้สวยๆแห้งๆเดิมๆเลยนะ องค์นี้เอาไปราคา900นะคะ พี่ๆ900 บาทนะ900 บาทถ้วนเลยนะคะ นี่เลยนะ สวยๆกันเลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่8เลยนะคะ มารายการที่8เลยนะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่ๆพันเนียงแตกนะเป็นเนื้อทองผสมนะคะองค์นี้เก่าๆสวยๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆ องค์นี้เอาไปราคา800 บาทนะคะ800 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะ นี่นะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่9เลยนะคะ มารายการที่9เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เต่ารีดนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะมีคราบเบ้าขึ้นอยู่ทั่วองค์สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะเก่าๆเลยนะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ พี่ๆคนไหนเป็นสายของหลวงปู่ทวดนะคะ นี่เลยนะอย่าพลาดเลยนะคะพี่ๆ นี่ให้ดูเนื้อกันชัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่10เลยนะ มารายการที่11นะคะรายการที่11เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะหลังยันสีนะคะพี่ๆองค์นี้มีกรอบเก่าวินเทจด้วยนะคะเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้สวยๆเก่าๆเลยนะองค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะคะพี่ๆเอาไป 1,000 บาทเลยนะคะองค์นี้นะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะอยู่ในกรอบวินเทจแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่11เลยนะ มารายการที่11เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะองค์นี้เนื้อหามวลสารแน่นมากๆเลยนะคะพี่ๆคลาสสิกสุดๆเลยนะ ใครเป็นสายสมเด็จนะคะพี่ๆต้ององค์นี้เลยนะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะใครเป็นสายสมเด็จนะคะพี่ๆนี่เลยนะอยากนำไปบูชานำไปศึกษานะคะ นำไปสะสมนะคะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะ นี่ให้ดูเนื้อกันชัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆเนื้อสวยงามมากเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่12เลยนะ มารายการที่12เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์หัวจรวดนะคะของหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ๆองค์นี้สวยๆเลยนะใต้ฐานมีจานด้วยนะคะ ใต้ฐานมีจานด้วยนะคะพี่ๆองค์นี้เอาไปราคา800 บาทนะคะ องค์นี้เอาไป800 บาทเลยนะพี่ๆนี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่นะคะพี่ๆ สวยงามเลยนะคะองค์นี้นะ มีจานอยู่ใต้ฐานด้วยนะคะ ต่อไปมารายการที่13เลยนะ มารายการที่13เป็นพระปิดตายานยุ่งไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆเป็นเนื้อสำริดนะพี่ๆคนไหนทราบที่นะคะก็แนะนำมาได้เลยนะก็บอกได้เลยนะคะเผื่อเป็นความรู้ให้กันและกันนะ องค์นี้ขอราคา900 บาทนะคะพี่ๆราคา900 บาทนะ นี่เลยนะคะ ขอราคา900 บาทนะคะพี่ๆ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่14เลยนะคะ มารายการที่14เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ๆลงรักแห้งๆเลยนะองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆเต่าสวยงามเลยนะคะสมเด็จองค์นี้นะองค์นี้เอาไปราคา 1,000 บาทนะคะพี่ๆราคา 1,000 บาทนะ นี่เลยนะคะ เก่าสวยเลยนะคะองค์นี้นะ นี่ให้ดูเนื้อชัดๆเลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่15เลยนะคะ มารายการที่15นะคะเป็นหนุมานไม้แกะของหลวงพ่อสุนนะคะพี่ๆตรงนี้พุทธศิลป์สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้เอาไปราคา 1,000 บาทนะคะพี่ๆราคา 1,000 บาทนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะไม้เก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะพี่ๆ นี่ไม้เก่าๆเลยนะคะ ราคา 1,000 บาทเลยนะองค์นี้นะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่16เลยนะ มารายการที่16นะคะรายการที่16เป็นพระยอดธงไม่ทราบที่เลยนะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆเก่ามากเลยนะเก่าสวยงามเลยนะคะพี่ๆองค์นี้เอาไป800 บาทนะคะ800 บาทเลยนะ <coughs> นี่เลยนะคะพี่ๆ เก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่17เลยนะคะ มารายการที่17เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะวัดบางเฮียนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะเหรียญนี้เอาไปราคา800 บาทนะคะพี่ๆ800นะ เหรียญเดิมๆเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ นี่เลยนะคะ ส่องกล้องให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่ๆมืออาจจะสั่นเล็กน้อยนะ นี่นะคะพี่ๆราคา800 บาทนะ ต่อไปมารายการที่18เลยนะคะ มารายการที่18เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปื้มนะคะวัดพร้าวนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะคะพี่ๆองค์นี้ก็เอาไปราคา800 บาทนะคะ ราคา800 บาทนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะ นี่นะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่19เลยนะคะ มารายการที่19เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆหลังยุยๆขอบสวยๆนะแห้งๆเลยนะคะองค์นี้นะสมเด็จแห้งๆเลยนะคะองค์นี้เอาไปราคา 1,000 บาทนะคะพี่ๆสมเด็จ 1,000 บาทนะ นี่เลยนะคะพี่ๆใครเป็นสายสมเด็จนะองค์นี้แห้งๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เนื้อแห้งๆเลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะคะ ราคา 1,000 บาทนะ ต่อรองราคากันได้เลยนะคะ ถ้าราคาตรงใจกันนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่ 20 รายการสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะ มารายการที่ 20 นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เนื้อดินนะ องค์นี้เดิมๆเลยนะคะพี่ๆ มีเลขขึ้นบางๆอยู่นะ องค์นี้นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ออกโซนเข้มๆนะคะพี่ๆ องค์นี้ละเอาไปราคา 900 บาทนะคะ นี่เลยนะ เอาไปราคา 900 นะคะพี่ๆ เนื้อมันๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะ พี่ๆฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ เบอร์โทรสายตรง 0886725521 นะคะ พี่ๆ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆ แต่ขอบวกค่าส่ง 100 บาทนะ ขอคนรับปลายทางจริงนะคะ พี่ๆ ขอคนไม่สั่งของเล่นนะ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ